หรือชื่อเสียงดังเด้
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ผู้ลังกาเด้เห็นบ่เพลงน้องเวียงนฤมล
อ๋ออันมันมาฮอดแล้วกับ อันห้างเสียกับรับห้างเสียกับบ่รับกินยาเดี๋ยวนี้ช่วงนี้กินยาหลายยาปวดแข้งปวดขาโรคเกาต์
ครับ อืมเป็นขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะความเชื่อวิถีความ
แฟบ
เป็นอีสานความเชื่อเกี่ยวกับ เจ้าปู่นาคาเจ้าย่านาคีเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์ไหว้ขอพรนะครับเฮ็ดให้บ้านเมืองแถวนี้เจริญต่างตาหลายเด้สมัยก่อนเฮาว่าอำเภอบึงโขงหลงนี่คิดว่าเป็นอำเภอน้อยๆอำเภอหนึ่งแต่มานี่จนโอ้จนจำบ่ได้โรงแรมที่พักขึ้นเต็มเลยอ้อมบึงโขงหลง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยล่ะ
นะครับนี่คือความเปลี่ยนแปลง
คนมาท่องเที่ยวก็สิได้มีหม้องพักหม้องเซา
แม่นนี่ล่ะเพราะความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้องจากไกลจากไกลก็มาก่อนการแสดงปกติแล้วเนาะคันมีเวลาก็สิมาเว้าจาพูดแล้ว
เพราะว่าต่างคนก็ต่างยากจังอายก็ยากมีภาระ
อืมยากวังหันก็ยากเรื่องย้าย
ภาระกับภาระแบบที่ว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้
หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ บอกมาแล้วก็ขึ้นฮอดยายสวย
ก็
ผมก็ถือโอกาสนะพี่น้องตอนนี้
อ๋อ
สี่พัน คนที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดพี่น้องผู้ติดตามแล้วก็ค่อยไล่ในช่วงที่สูญเสียยายสวยอันเป็น ที่รักแล้วก็เป็นรักเป็น หัวใจของคณะหมอลำใจเกินร้อยเป็นโฮมโพโฮมใหญ่นะครับเพิ่นได้ จากพวกเข้าไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ฌาปนกิจวันที่สามกุมภาพันธ์ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาหรือพี่น้องผู้มาให้กำลังใจมาฟังสวดมารวมพิธีทางศาสนามารวมส่งยายสวยขึ้นสวรรค์นี่ต้องขอกราบขอบคุณหลายๆพี่น้องมาหลายในมือนั้นส่วนอีหลาวึงก็ได้เฮ็ดอย่างสมบูรณ์
ไปครับขอขมา
อีหลาวึงนี่ผูกพันกับยายสวยที่สุดเลยเพราะว่าคือกระซำบึงนี่คือเป็นผู้อาวุโสผู้หนึ่งเนาะแล้วก็มาอยู่น้ำกันกอหลังสั่งตัววงหมอลำมาใจอาใจเกินลอยมาตั้งแต่เก่าแล้ววินาทีแรกก็ได้มาอยู่กับยายสวย นะครับ ถือกันแน่บ่ถือกันแน่คือคืออยู่น้ำกันศาสตร์นี่เออ
คือกันตลอดแล้วบ่ผิดบ่ผิดจักเที่ยกับแม่ยายสวย
ได้ถ่ายคลิปกับยายสวย
แม่น
เออได้ซอยายสวยได้นั่งเว้าได้หัวน้ำกันได้ยิ้มน้ำกันได้ปรับทุกปรับสู่กันมานี่อีหลาก็ค่อนข้างที่เป็นผู้มีความผูกพันกับยาย
คัน ถ้าเฮานั่งอยู่ซื่อๆเราสิคิดว่าเฮาเหงาเฮาสิย่างมาเราก็เว้าบ่นั่นเนาะเจ้ากินข้าวไป
เออ เออ
เฒ่าพ่อเจ้ากินข้าวไปอันนี้มื้อมื้อไปน้อยเพิ่นก็เลยไปยืนอยู่ผู้เดียวก็ไปยืน มันว่าสิบ่ให้ดอกมันเป็นแค้นๆตันตื่นขึ้นมา
เออ ครับ
ล่ะแค้นจากตาก็ออกหรือโตนกันเพราะว่าเคยได้
อืมมันอยู่น้ำกันมันร่วมกัน
มีข้อผูกผูกพันกันได้ซื้อทุกข์ได้ยากนำกันอีหลี
ครับ ก็ได้ไปขอขมาแล้วก็ได้ทำบุญกับยายสวยก็ขอบคุณอีหลาวึงหลายๆบัดที่นี่มื้อวันที่สามบ่ได้มาเพราะว่าแต่ว่าพี่น้องก็มาหลายๆ
เฮาก็ไปเล่นอยู่ไกลเนาะ
ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆจากอาจการต้อนรับอาจสิบ่ดีเท่าที่ควรอาจสิดีหรือดีบ่พอตั้งใจที่จะมาส่งยายสวย
บ่ มาบ่มีบ่ บ่ได้ว่าสิมาหวังอันนั้นอันนี้
เออ
มาหวังว่า เออสิมาส่งยายสวย
ครับ
ตอนนั้นบ่ได้คิดว่าสิมาอัน
แต่ว่าก็คิดว่าพี่น้องก็สิบ่ได้มาหวังยิ้มหวังเต็มน้ำงานจังซี่ดอกเนาะมาก็
อืมอิหยัง แม่น
แฟนคลับแฟนเพลงเฮาตลอดจนถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่หากเพิ่นจากหัวใจของครอบครัว บอยศิริชัยพร้อมทั้งคณะหมอลำใจเกินร้อยครับขอบคุณทุกๆท่านที่เคารพนะครับที่มากินมาทานมาส่งดวงวิญญาณยายสวยไปเป็นไดอีหลาอยู่ทางพี่ช่วงช่วงอ้ายยากๆบางหั่นเป็นไดไปลำนี่คนเบิ่งดีบ่มื้อคืนนี่คนยังอยู่หลายบ่
กะ กะ ย่างหลาย
เออ
ก่อนสิแจ้งไปละมันหนาวคนก็เมื่อแน่
เออ
ผู้บ่เมื่อก็เลยอยู่
แต่ว่าก็ถือว่ามาตรฐานอยู่
ก็ธรรมดา
บ่เสียหายแม่นบ่
ก็บ่เสียหายบ่มีคนมาโวยวายดอก
อืม
เขาเจ้าคนก็สิว่าโอ้ยหัวหน้าบ่เล่นจั่งซั้นจั่งซี้ก็เราก็ต้องแยกแยะออกยามยากยามง่ายเราก็แยกแยะออก
ครับ ครับ คนก็หลายมือมือก่อนนี่เฮาก็อยู่อำเภอกุดจับเนาะ บ้านบ้านบ้านเพียนะครับวัดปูแก้วคนก็หลายเขาเจ้าเจ้ามือมือที่เพิ่นสิเอาน่ะมันบ่ว่างคือบุญเพิ่นนี่มันสิล็อกตายโตเด้
นี่น่ะ